สวัสดีรอบแรกจ้ะพี่น้องจ้าได้เวลาออกกำลังกายเลยจ้า เอ่อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยจ้าที่ YouTube ไอ้ ไอ้ทำช่อง YouTube เขามาติดตามแล้วนะจ้าเนาะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าแต่ก็รอในเด้อจ้าเดี๋ยวก็ สิเข้าไปเยี่ยมเยียนอยู่นะจ้าเนาะ อ่าอย่าเพิ่งเงินทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เออ เดี๋ยวก็สิเข้าไปอยู่พี่น้องจ้ารอในเด้อจ้าเด้อให้กำลังแรงใจกันเต้ากันนะจ้าเนาะ เออ วันนี้ก็ยามมื้อแลงแล้วจ้ะพี่น้องก็ บ่มีแนวเฮ็ดจะอยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมเนาะมันไปไสบ่ได้มันเครียดมันเบื่อจ้ะพี่น้องก็เลยมาออกกำลังกายจัก สองสาม นาทีพี่น้องอืมเพื่อเป็นไอ้มันจึงแก้เซ็งแก้เบื่อ ใกล้สิได้มื้อออกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ก็ คือว่าเนาะอยู่มันบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็สิมายืดเส้นยืดสายนี่เนาะจ้ะเนาะ นิดหน่อยเนาะ เช้าพ่อไอ้ให้มันเส้นบ่ยืดนี่ค่อยปวดปวดปวดขาพี่น้องขนาดนั่งๆนอนๆนี่เจ้าคิดเบิ่ง สิบห้ามื้อใกล้แล้วพี่น้อง รออยู่นี่พี่น้องเอ้ยข่อยก็ บ่ได้ย่างบ่ได้หยังเนาะก็ออกกำลังกายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมามาจ้ะพี่น้องมาออกกำลังกายกันจ้ะพี่น้องยืดเส้นยืดสายก่อนวันละนิดจิตแจ่มใสนะจ้าทุกคน ปกติข่อยก็มักออกกำลังกายอยู่พี่น้องอืม แต่ว่ามันบ่มีเพลงจ้ะพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเพลงข่อยก็เต้นได้คือเก่าพี่น้อง อืมอยู่ไสก็ม่วนคือเก่าล่ะบ่มีเพลงหาวดงๆคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาออกกำลังกายนำกันกับข่อย อืม เพื่อให้ร่างกายเฮาแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่ อยู่แต่ในห้อง พากันกินข้าวแลงแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยตอนนี้ก็รออยู่รอเขามาส่งอยู่จ้ะพี่น้อง อืม ไม่มีเพลงก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้องข่อยเฮ็ดได้หมดทุกอย่างจ้ะ <laughs> สองสามนาทีก็พอจ้ะ มื้อละนิดมื้อละหน่อย แต่ก่อนนี่เป็นคนเต้นแอโรบิกจ้ะม่วน มักหลาย มามามาจ้ะทุกคนมาเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก็เมื่อย แล้วแต่สิเต้นจ้ะ บ่มีเพลง <laughs> ส่ำนี้ก็เอาจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เมื่อย แค่นี้ก็พอจ้ะ โอเคนะจ๊ะเนาะ ข้อยเมื่อยแล้ว เฮ้ย บ่มีเพลงกับม่วน โอ้ย โอ้ย อย่าลืมติดตามด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า รอหน่อยนะคะ ไปเลยจ้า